ข่าวข้อมูลนี้ปรากฏว่าแปลกนะ กัมพูชา ปกติ เร็วมาก ยังไม่เห็นปฏิเสธเนี่ย
ค่ะ
ว่าเราสร้าง fake news ไหม พังขนาดนี้เนี่ย พังขนาดนี้ และเป็นอนุสรณ์สถานที่ฮุนมาเนตเป็นคนดำเนินการสร้างด้วยนะ นายกปัจจุบันเนี่ย เอ๊ะน้องข่าวเยอะ พี่อยากจะหาข่าวหนึ่งที่เขมรยังไม่ออกปฏิเสธ เรื่องอนุสาวรีย์หอกข้างแคร่
อ๋อค่ะ
อยู่ที่ไหน เดี๋ยวหาสักนิดหนึ่ง
อยู่นี่ค่ะ
เปิดภาพแล้วเห็นมีการเปิดภาพแล้วเมื่อวานนะ
ใช่ค่ะคุณกังฟูนี่แหละค่ะที่เปิดภาพสสกังฟูเผยภาพอนุสาวรีย์ตาอมที่ฮุนมาเน็ตเคยละเมิด MOU43 แล้วสร้างไว้อะค่ะสภาพคืออย่างนี้นะคะโดนทำลายด้วยปืนใหญ่ของกัมพูชาเอง ก็คือเป็นซากปรักหักพังแบบนี้
ดูภาพที่สมบูรณ์สิ เป็น ตาอมใช่ไหม
ใช่ค่ะอนุสาวรีย์ตาอม
ตาอมนี่คือนักรบคนสำคัญเลยถูกไหม
ใช่ว่ากันว่าคือพระยาละแวกที่ถือหอกแล้วชี้มาทางประเทศไทยอะค่ะ
ที่ถือหอกแล้วชี้มาที่ประเทศไทย นี่ ข่าวจากทางการไทยก็คือ โดนกันเอง
ใช่ค่ะโดนปืนใหญ่ของกัมพูชาเอง
นี่ไง เป็นที่มาของคำว่าหอกข้างแคร่หรือเปล่า ท่านผู้ชม ถือหอกแล้วชี้มาที่ประเทศไทย
ค่ะ
แล้วข่าวก็คือว่าถูกปืนใหญ่ ของฝ่ายเดียวกันคือเขมรด้วยกันเองเนี่ย โจมตีเข้าไป ภาพล่าสุดที่กังฟูเผยแพร่คือภาพนี้
เป็นซากค่ะ
ไหนขอดูภาพหน่อยสิ อ้าวมีหลายภาพทีเดียวนะ
ค่ะนี่คุณกังฟูระบุข้อความไว้ด้วยนะคะคือโพสต์เนี่ยหลายภาพมากแล้วก็บอกว่าวันที่คนอุบลรอคอยภาพที่อยากเห็นผมอยากเสนอให้สร้างอนุสาวรีย์เชิดชูวีรบุรุษทหารหาญทุกนายที่เสียชีวิตในสงครามครั้งนี้ทดแทนที่เขมรเคยสร้างม้าแล้วก็มีคนขี่ชี้มาที่ดินแดนของไทย
อ้าว นี่ ข่าวข้อมูลนี้ปรากฏว่าแปลกนะ กัมพูชา ปกติ เร็วมาก ยังไม่เห็นปฏิเสธเนี่ย
ค่ะ
ว่าเราสร้าง fake news ไหม พังขนาดนี้เนี่ย พังขนาดนี้ และเป็นอนุสรณ์สถานที่ฮุนมาเนตเป็นคนดำเนินการสร้างด้วยนะ นายกปัจจุบันเนี่ย